อย่านะโบรเพื่อนอุ้ยติดติดติด แน่วงแตกแล้วอัดเลยโอ้แท็กเฮ้ยทำไมผมยิงใครไม่เข้าเลยวะ เวละเวละโอเค <laughs> สวัสดีฮะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน WarThunder ครับ โอ้ brother Are you okay brother ผมว่าแย่แล้ว ใกล้มาก รับทราบ brother พลิกตัวก่อน เฮ้ย ไม่ดีว่ะ เอ๊ะ อย่างน้อยขอไปทิ่มให้มันให้มันลดลงก่อน นิดเดียว นิดเดียว เฮ้ย นั่นก็มี เวละ เวแล้วผมแยกไม่ออกไหนคน นี่ปะ โอเค นั่นปืนเขานั่นปืนเขา อืม อืม โอเค ได้แล้วฮะได้แล้วฮะ พอลุ้น พอลุ้น เฮ้ย เหมือนผมจะโดนอ้อมหลังเลย ชิบหายละ ชีด ช่วยด้วยครับ เดี๋ยวผมขอจุ่มก่อน จุ่มเอให้มันไหลลงนิดนึงก็ยังดี นะฮะ ปื๊ด จิ้ม จิ้ม จิ้มนิดเดียว นิดเดียว โอเค ออกครับ ออกมากันหลังก่อน โอ้ ช่วยด้วยครับ โอเค ปืนแตกก็ยังโอเค ดับไฟ โอ้ย มีกำลังใจเล่นกันเยอะ เราต้องลุกลุกฮือฮะ เจอชาวทีแปดสิบลุกฮือนะ เอ๊ะ นั่น อ๋อ เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้ โอเค โอ้ย โอ้ย แฟร์หล่นใส่ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ ใครครับน่ะ อย่าออกจากตรงนี้จัง ออกก่อน เฮ้ย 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 ไว้กระสุนกระเด็นเปียบละ เอ้ย ยิงมาแล้วนายยิงมาแล้วเหรอเรารู้สึกอ๋อนายตายแล้วนี่ ไปต่อครับ ผมรู้สึกเลยว่ารถผมหนืดขึ้นเยอะเลยมันหลังจากมันพังเนี่ย หรือคิดเองวะ เอาละจุดดัก ที่สวยงาม เราค่อยๆดันเข้ามาละ ปรับ ชิดไปเลี้ยวไม่ออกด้วยรถติดเดี๋ยวนะ <laughs> เอ๋ปึ๊บ เอ๋ปึ๊บ ทำไมมันเหมือนมีรถอยู่หลังนี่เลยวะ มีไหมเนี่ย เอ๊ะอ๋อ เมื่อกี้ผมจะโงกตัวเองในชีวิตจริงด้วยนะ ไม่รู้จะโงกเก่งมันเก่ง เฮ้ย เฮ้ยบรอ๋อนั่นเพื่อน ไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อน ไม่ว่าสภาพเราจะเยินขนาดไหน Hi brother I'm here brother เฮ้ย โทษครับ มา ชึบชึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ยไม่ได้เพื่อนโดนยิงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค เรามาช่วยแล้วเพื่อน ไม่รู้ช่วยทันไหม <laughs> เราไปซ่อมเพื่อนดีกว่ามาแล้วครับผมมาแล้วครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ เอาละ ถ้ามาแนวนี้แล้วเราดันเลย หิวคิวครับหิวคิวครับขอยิงด้วยครับขอยิงด้วยครับอุ๊ย อุ๊ยใช่ใช่ไหมอุ๊ยอ้าวไม่เข้า อันแหละผมยิงกากเองขออภัยครับ อ่ะอย่างน้อยก็สบายใจ <laughs> ทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหรถมันถึกจริง มา เอาดิเอาดิ สู้นะสู้นะ สู้นะเราสู้นะ สู้นะบรแหมความแข็งแกร่งนี่มัน เราคือทีโอซีน่ะ
คุณผู้ชมฮะกดซับให้ผมด้วยนะครับนะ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 
ปั๊บ ยิงทักทายหนึ่งดอกไม่รู้ว่ามีอะไรไหม โอเคเรามาถึงละ ทีนี้แหละ ซ่อนตัว อ่าเข้าถึงก็เขาเห็นผมก่อนปะ เวละ อ่า <laughs> แม่งแม่งแฮะ ไม่น่ารอด เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน จะหมดคันละ อ่า เอาวะคนจริงต้องเดินหน้า ตายแน่ เฮ้ยใครเข้า เอ วะน่ะ เอ โดนคุณผู้ชม ผมจะไปช่วย เอ ต่อเราจะไปในทุกที่ เจอเลยสวย แหม timing มันได้ ตบตายนิดนึงฮะเผื่อเจอใคร นี่ไงนี่ไง นี่ไง <laughs> สวัสดีครับ มีเสียงซ้ายใกล้ ใช่ปะใช่ปะ เอ๊ะ มันอยู่แถวๆนี้ เจอ ดับเครื่องแป๊บ ใช่เลยอยู่นี่เลย อุ๊ย ที่ผ่าน เอาละ let's go เฮ้ยเวละ จบละ ว้าว โว้โว้อุ้ย เพื่อนโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยเขายิงไกลมาก อุ้ยผมก็จะโดนเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน เวละ น่าจะเป็นเครื่องบินมั้ง เฮลิคอปเตอร์เอ้ยเชี่ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะโผล่ทางนี้ ว่าแล้ว โอเคขอบคุณครับ เมื่อกี้เพื่อนยิงให้โหรอด เอ๊ะมีในนี้ด้วย เจ็ดวิ กดผิดขอโทษครับ <laughs> อุ้ยไม่เป็นไรเลยเวละ มุมไม่ดีด้วยแหละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  หน้าชนเลยว่ะผมแพ้แน่เลย นั่นไงว่าแล้ว อย่านะอย่านะอย่านะ ยิงปืนปิ้วๆนะปิ้วๆปิ้วๆนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไหนอะแล้วศัตรูอยู่ไหน โอ้ดูยากจัง มันอยู่ไหนอะ โอเคเขาอยู่นี่ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมและติดตามนะครับก่อนจากกันไปครับยังไงก็ช่วยกดซับให้ช่องของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บุยบุย